ข้อ 22 นะครับ มีชาย 6 คน หญิง 5 คน ต้องการเลือกตัวแทนเพียง 5 คน โดยเป็นชาย 3 หญิง 2 ในการเลือกทุกครั้งนายดำต้องถูกเลือกเสมอ จะทำได้กี่วิธี ตอนนี้มันล็อกมาว่านายดำต้องถูกเลือกทุกครั้ง นั่นแปลว่าพี่แบงค์จำเป็นต้องเลือกนายดำอีกไหม กลายเป็นว่าจากที่ตอนแรกเราเลือก 5 คนเนี่ยกลายเป็น target ของเราจริงๆ คือคำสั่งคือแค่เลือก 4 คนปะแล้วจากผู้ชาย 6 คนเนี่ยก็เลยเหลือผู้ชายแค่ 4 คนปะขอโทษผู้ชายแค่ 5 คนปะเพราะนายดำโดนเลือกไปแล้ว ดังนั้นจากผู้ชาย 3 คนตรงนี้พี่แบงก์ก็เลือกผู้ชายอีกแค่ 2 คน เลยกลายเป็นว่าสรุปว่ามันก็คือ 5C2 คือเลือกผู้ชายมาอีก 2 คน แล้วก็ 5C2 คือเลือกผู้หญิงมาอีก 2 คน จริงๆอาจจะมีคนบอกว่าอ๋อนายดำเนี่ยโดนล็อกมาก็คือ 1C1 ได้ไหมครับ คือเลือกนายดำตั้งแต่แรก อย่างนี้ก็ได้ สามารถเขียนอธิบายโดยแบบนี้นะครับ แล้วก็เลยกลายเป็น 10 คูณ 10 ก็คือ 100 วิธีในการเลือก โอเค อันนี้คือตัวอย่างในการเลือกคนนะครับ